สวัสดีครับผมศิลพงศ์นะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งได้กล่องนี้มาเองนะครับซึ่งกล่องนี้ส่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับซึ่งผมกำลังจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับในกล่องนี้มันคืออะไรนะมันคือเจ้าเครื่อง diffuser นะครับของ doTERRA นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่า volo นั่นเองครับ นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดเกี่ยวกับเครื่อง diffuser คร่าวๆก่อนนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในท้องตลาดนะครับตอนนี้ก็คือมีไอ้เครื่องพ่นไอน้ำเนี่ยมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับหลักๆนะครับจะมีเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องทำความชื้นนะครับกับเครื่องที่เป็นพ่นเป็นไอน้ำเป็น diffuser คือเป็นเครื่องกระจายกลิ่นนะครับ ซึ่งความแตกต่างสองอันนี้ก็คือนะครับไอ้เจ้าเครื่องเขาเรียกว่าทำความชื้นเนี่ยก็คือ คุณสมบัติของมันก็คือช่วยในการทำความชื้นสำหรับคนที่อยู่ในห้องแอร์นะครับก็คือมีอากาศแห้งมากเขาใช้ในการทำความชื้นนะครับส่วนเจ้าเครื่องเนี่ยก็คือใช้ในการกระจายกลิ่นนะครับโมเลกุลของมันก็จะแตกต่างกันก็ว่าไอของเครื่อง diffuser ครับเครื่องกระจายกลิ่นมันก็จะมีโมเลกุลที่แบบเล็กเล็กมากๆนะครับแล้วก็กระจายกลิ่นได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับแล้วก็สองเครื่องเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า บางคนก็คือเอาเอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไปหยดใส่เครื่องทำความชื้นนะครับซึ่งวัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่เขาผลิตมาคือมันไม่เหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คือเครื่องมันจะโดนกัดกร่อนนะครับซึ่งเจ้าเครื่อง diffuser เนี่ยก็คือผลิตมาคือวัสดุมันจะค่อนข้างนะครับค่อนข้างดีกว่า เรามาแกะกล่องกันเลยว่าหน้าตาของเครื่องเจ้า volo เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ นะครับ แทนแทนนะครับพอแกะกล่องมาปุ๊บนะครับหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะครับพร้อมกับมีคู่มือเล่มเล็กๆนะครับหนึ่งเล่มนะครับพร้อมกับมีหน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เจ้าเครื่อง volo หน้าตาอันหล่อเหลาอันนี้นะครับ นี่เรามาดูกันเลยนะครับมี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 ตาอยู่นะครับ doTERRA หล่อมาก นะครับแล้วก็ไอพื้นผิวเนี่ยของเจ้า volo เนี่ยก็คือเป็นหินอ่อนนะครับในกล่องภายนอกเนี่ยก็คือจะไม่มีอะไรอยู่เลยนะครับเรามาดูด้านในกันดีกว่า นะครับ นี่อ่ะพอเราเปิดออกมานะครับ สายนะครับอันนี้ก็เป็นสายของเจ้า volo นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าเครื่องของ ของ doTERRA เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นการทำงานแบบอัลตราโซนิกนะครับซึ่งจะกระจายเขาเรียกกลิ่นหอมได้ดีกว่า เพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นอัลตราโซนิกเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นการสั่นสะเทือนนะครับทำให้โมเลกุลของน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเขาเรียกว่าแตกตัวพอแตกตัวเนี่ยก็ควบแน่นนะครับกลายเป็นไอนะครับซึ่งไอตรงนี้ครับมันก็จะกระจายนะครับเป็นไอเล็กๆละเอียดมากๆแล้วก็กระจายขึ้นมานะครับทำให้เนี่ยครับทำให้กลิ่นมันหอมกระจายไปทั่วห้องได้แบบสุดยอดมากเลยครับ เนี่ย อันนี้เป็นสายชาร์จของเครื่อง volo นั่นเอง นะครับเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะใช้ไปพร้อมกันเลยครับ นะครับเทน้ำลงไปนะครับเทน้ำลงไปแค่ครึ่งหนึ่งของขีดก็พอนะครับ นะครับ เทลงไปเลยครึ่งหนึ่งของขีดนะครับ หลังจากนั้นนะครับหยดน้ำมันหอมระเหยนะครับกลิ่นที่ตัวเองชอบลงไปนะครับ นะครับ พอหยดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่เขาเรียกว่าปิดฝาได้เลยนะครับ พอปิดฝาเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับเนี่ยปุ่มนะครับปุ่มเปิด กดเปิดเลยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งใช้นะครับครั้งแรกนะครับแล้วพอเปิดนี่เป็นไอของเจ้าเครื่อง volo นะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ครั้งแรกแล้วเปิดเนี่ยแล้วคราวนี้มันไม่มีไอเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณใส่น้ำในปริมาณที่มากเกินไป นะครับฟังก์ชันของเจ้า volo นี้นะครับก็จะมีสามารถหรี่ไอได้ด้วยนี่เรามาดูครับ ไอนะครับมีการหรี่ให้เบาลงนะครับ เนี่ยเรามาดูนะครับผมจับเครื่องเนี่ย สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเลยนะครับ นะครับแล้วก็ ข้อดีของระบบอัลตราโซนิกเนี่ยก็คือเสียงมันจะเงียบมากๆเงียบมากเลยครับเนี่ยไอไอของเจ้าเครื่อง volo เนี่ยจากที่เราเห็นก็คือมันจะพุ่งแรงนะครับแล้วก็ไปฟุ้งกระจายอยู่ข้างบนนะครับสูงมากๆต่างจากเจ้าเครื่องนี้นะครับเนี่ยอันนี้จะฟุ้งสูงมากๆเลยนะ แล้วก็กลิ่นนะครับกลิ่นหอมนะครับตัวนี้จะมีไฟนะครับไฟอยู่ที่สองระดับนะครับสองระดับ เนี่ยไฟสองระดับนะครับแล้วก็มีการตั้งเวลานะครับหนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมงและหกชั่วโมงนั่นเองหนึ่ง สามนะครับแล้วก็หก นะครับ แล้วก็ปิดเลยนะครับ มี on นะครับ on ตัวนี้น่าจะเป็นสิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ นะครับ นะครับนั่นเองฟังก์ชันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูปร่างภายนอกนะครับตัวที่เป็นฝาครอบตัวนี้เนี่ยก็คือทำมาจากเป็น หิน อ่อนนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่นะครับกำลังหาซื้อเจ้าเครื่อง diffuser นี้อยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเจ้าเครื่อง volo เนี่ย จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเสียงมันเบามากแล้วก็ไอนะครับมันพุ่งสูงมากนะครับแล้วก็เจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถกระจายกลิ่นได้ถึงในห้องที่มี ที่มีความกว้างถึงสามร้อยตารางฟุตกันเลยทีเดียวซึ่งห้องใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมอยากให้เป็นทางเลือกนะครับอีกอีกอีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่อง diffuser ดีๆอยู่นะครับของ doTERRA ก็แนะนำนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือว่าใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับไอ inbox เข้ามาเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามชมติดตามชมนะครับขอบคุณครับ